วันนี้เป็นวันพระ ขึ้น15ค่ำ เดือนหนึ่ง ตรงกับวันที่2 ธันวา 52ในครั้งพุทธกาลท่านก็ถือว่าวันพระ8ค่ำ15ค่ำนี่แหละเป็นวันธรรมมัสวนะ เป็นวันฟังธรรม ยุคสมัยก่อนเมื่อพระพุทธเจ้ายัง พุทธบริษัทยังไม่มาก มีแต่แสดงธรรมเทศนา ทุกแห่งหน ต่างคนก็ต่างอยู่ ก็ อยากจะไปพบเวลาไหนก็ไปอยากจะไปสนทนาปรารภเวลาไหนก็ไป ทีนี้พระเจ้าพิมพิสาร กรุง ราชคฤห์ ท่านก็เห็นศาสนาอื่นเขามีการประชุมกัน อย่างศาสนาคริสต์อย่างเนี้ย สมัยนั้นศาสนาคริสต์ยังไม่เกิดหรอกแต่อย่างศาสนาคริสต์เขาก็จัดเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ย แต่พุทธศาสนาเนี่ย ควรจะจัดเป็น จันทรคติ ขึ้นแรม8ค่ำ15ค่ำ จึงได้เข้าไปกราบพระพุทธเจ้า กราบทูลพระพุทธเจ้าขอพรเหมือนกันแหละ ควรจะมีการประชุมกันในพุทธบริษัทสี่ ภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกา น่าจะมีสักวันหนึ่ง เดือนหนึ่งน่าจะมีสัก4 ครั้ง พระพุทธองค์ก็อนุญาต เดี๋ยววันนี้แหละ ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา พุทธบริษัทสี่อุบาสกอุบาสิกาภิกษุสามเณร ก็ได้มารวมกันประชุมกัน พร้อมเพียงกัน จากนั้นก็ถือกันมาเรื่อยๆมาจนมาถึงยุคสมัยปัจจุบัน วันนี้ก็อย่างวันเช้าอย่างนี้แหละ ทุกวัดทั่วประเทศไทย เรียกว่าหลายๆประเทศ8ค่ำ15ค่ำเนี่ย อุบาสกอุบาสิกาก็จะมาไหว้พระ กราบพระไหว้พระบูชา พระพุทธเจ้าพระพุทธปฏิมาด้วยดอกไม้ธูปเทียน รำลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อันนี้ก็คือเป็นถือเป็นประเพณีกันมา ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ตั้งแต่ครั้งพุทธกาลว่างั้นเถอะ จนมาถึงปัจจุบันขณะนี้ เพราะนั้นวันนี้พวกเราท่านทั้งหลายก็ถือว่าเป็นวันสำคัญ วันหนึ่งเป็นวันปฏิบัติธรรม เป็นวันรำลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ และก็พร้อมกันก็เป็นวัน ให้พวกเราท่านทั้งหลายตรวจตราดูตนเองว่า ข้าพเจ้าได้ มาถึงจุดนี้วันนี้ขาดตกบกพร่องอะไรบ้าง ในคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรม แต่ตามไม่จริงถ้าว่าพวกเราตรวจตาดูแล้วก็ควรจะ สั่งสมคุณงามความดีเข้าสู่กายวาจาใจของเรา อันดับแรกพวกเราก็ได้มาทำบุญทำทานต่อไปก็ หลวงพ่อว่าอย่างวันพระใหญ่วันเนี้ย ควรจะสมาทานศีลนะ การสมาทานศีลหลวงพ่อก็เคยพูดหลายครั้งต่อหลายหน ว่าการสมาทานศีลนั้นไม่ใช่ว่าเราจะ ขอจากพระทุกครั้งหรือขอจากหลวงพ่อทุกครั้ง ว่ามยังพันเตติสรเนนะสหะปัจจศีลานยาจามะ อันนี้ก็คือขอสมาทานศีล หลวงพ่อก็ให้ศีลไปพวกเราก็สมาทานศีลตาม แต่บางครั้งพอมาวัดเนี่ย หลวงพ่อก็ไม่ได้ให้ศีลพวกเราก็ไม่ได้ขอสมาทานศีล พอมากราบไหว้พระเสร็จแล้วถวายภัตตาหารแล้วหลวงพ่อก็กล่าว สัมโมทนียกถาอย่างเดียวเนี่ยให้แก่พวกเราได้ยินได้ฟังได้ศึกษา หลายแง่หลายมุมหลายเรื่องราว สุดแท้แต่หลวงพ่อจะนำทำคำสอนออกมา จุดไหนมาพูดให้แก่พวกเราท่านทั้งหลายได้ฟังได้ศึกษา อันนี้ก็ คือพวกเรามาวัด แต่ส่วนอีกส่วนหนึ่งนะหลวงพ่ออยากจะให้พวกเราสมาทานศีล คือไม่จำเป็นจะต้อง หลวงพ่อไม่ต้องพวกเราไม่ต้องขอแล้วก็พวกหลวงพ่อไม่ต้องให้ศีล พวกเรามาถึงวันพระก็กราบพระประธาน พอกราบพระประธานเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ตั้งจิตอธิษฐานว่าวันนี้เป็นวันพระ ขึ้น15 ค่ำเดือนหนึ่ง เป็นวันพระใหญ่ เป็นวันเดือนเพ็ญ ข้าพเจ้าขอสมาทานศีล อุโบสถข้าพเจ้าจะงด ฆ่าสัตว์ ปานาอทินนากาเมมุสาสุราวิกาลโพนัตคีมาลาอุจจา ข้าพเจ้าจะรักษาศีลอุโบสถ ในวันพระนี้ สำหรับผู้สูงอายุหลวงพ่อว่าน่าจะทำอย่างนั้นพอตั้งจิตอธิษฐานเท่านั้นเป็นศีลแล้ว คือตั้งสัจจะอธิษฐานศีลเป็นศีลแล้วไม่จำเป็นจะต้องขอ จากหลวงพ่อนะ ผู้ที่จะมาสมาทานศีลห้าก็เช่นเดียวกัน ตั้งจิตอธิษฐานว่าข้าพเจ้าจะสมาทานศีลห้าวันนี้ เพราะว่าเป็นวันพระใหญ่ เพียงแค่นั้นเป็นศีลห้าแล้วจากนั้นก็รักษาแล้วแต่นี่รักษากายวาจาของเราให้เป็นผู้มีศีล การรักษาศีลถ้ารู้เรื่องวิธีการรักษาแล้วไม่ยากเพียงแค่นั้นจบละ เพราะว่าการรักษาศีลคือเจตนาวิรัตเจตนาใครเข้าว่าตั้งใจ ในใจของเรา แต่ถ้าว่าเรา ไม่ได้ตั้งใจ เห็นว่าสมาทานศีลแล้วก็ว่าไปตาม พระสงฆ์หรือว่าครูบาอาจารย์ ว่ายังไงก็ว่าไปตาม พอจบแล้วก็เป็นศีลในขณะที่ ว่าเท่านั้นเองพอออกไปแล้วก็ไม่รักษา จะบี้มด ตบยุงอะไรก็ทำไปเลยทีนี้ก็ศีลขาดไปเรื่อยๆทีนี้เนี่ยนะ เพราะนั้นเรา มาสมาทานศีลแต่ไม่มี สัจจะหรือไม่มีความจริงจังและจริงใจในจิตใจ การรักษาศีลก็ไม่บริสุทธิ์บริบูรณ์อานิสงส์ที่จะเกิดจากการรักษาศีล ก็น้อยมาก เพราะฉะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านนะ มาถึงวันพระวันนี้แล้วหลวงพ่ออยากจะให้พวกเราวิรัตเจตนา รักษาศีล ถ้าพวกเรารักษาศีลดีแล้ว อานิสงส์แห่งศีลอานิสงส์ศีลจะคุ้มครองพวกเราสีเลนะสุขติงยันติ ผู้จะไปสู่สุคติได้เพราะศีล สีเลนะโภคสัมปทาผู้จะมีโภคะสมบัติ ได้เพราะศีลเพราะศีลเป็นผู้คุ้มครองศีลเป็น เครื่องเกื้อกูลหนุน ทำอะไรขึ้นมาก็เจริญงอกเงยขึ้นมาได้เพราะอานิสงส์ศีล เกื้อกูลหนุนสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติ ผู้จะไปสู่นิพพานได้ก็เพราะศีล ถ้ารักษากายวาจาให้เรียบร้อยดีแล้ว การภาวนาจิตใจก็จะเข้าสู่ความสงบได้ง่ายเพราะเหตุใดเพราะว่าใจของเราไม่ กระวนกระวายไม่กระเพื่อม แต่ถ้าว่าพวกเราไปทำกรรมชั่วมา มากมายแล้วจะมาภาวนาจะชำระจิตใจ ให้สงบให้นิ่งให้บริสุทธิ์ผุดผ่องนั้น เป็นไปได้ยาก เป็นไปไม่ได้ เพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านศรัทธาญาติโยมทุกคนนะ วันนี้เป็นวันสมาทานศีล ไม่ว่าแต่วันนี้วันต่อๆไปก็เหมือนกัน ถ้าพวกเราถึงวันพระ8 ค่ำ 15 ค่ำเนี่ย ถือว่าเป็นวันประเพณี เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติให้พุทธบริษัทสี่ให้รำลึกถึง คุณงามความดีของตนเอง พอที่จะสมาทานศีลห้าได้ก็สมาทานศีลห้า พอที่จะมาทานศีลอุโบสถได้ก็สมาทานศีลอุโบสถ สรุปแล้วก็คือวัน8 ค่ำ 15 ค่ำเนี่ย ให้พวกเราประกอบคุณงามความดีมาพูดสรุปลงมาแล้วนะ ให้พวกเราประกอบคุณงามความดีจึงจะไปกราบพ่อกราบแม่ก็ได้ จะไปกราบปู่ย่าตายายก็ได้ ไปกราบผู้ทรงคุณวุฒิที่พวกเรารักเคารพนับถือก็ได้ถ้านานๆไปวันนี้เป็นวันพระ เราไม่ได้ไปไหนเราว่าง เรียกว่าเป็นวันบำเพ็ญกุศลเนี่ย เราจะสวบไปกราบ ผู้มีอุปการะคุณสำหรับเราก็ได้ ถือว่าเป็นวันบำเพ็ญกุศลทางด้านจิตใจ ถ้าว่าพวกเราไม่ได้ใส่ใจไม่ได้สนใจ มีแต่ทำมาหาเลี้ยงชีพเป็นปีๆเดือนๆวันๆไป ไม่ได้สนใจอาหารทางด้านจิตใจอาหารจิตใจหิวโหย จิตใจว้าเหวอ้างว้างเงียบเหงาเศร้าซึมเพราะว่าเราไม่ได้สั่งสมคุณงามความดีเข้าสู่จิตใจแล้ว จิตใจของเราจะ หาความร่มเย็นเป็นสุขไม่ได้นะ ให้เราคิดว่าในตัวของเรานี่มีสองอย่างคือกายกับใจ เรา หาข้าวน้ำโภชนาอาหารปัจจัยสี่ที่เสาะแสวงหาทรัพย์ทั้งหลายทั้งมวลนั่นน่ะ มาเพื่อดูแลร่างกายของเรา ให้อยู่ได้ ไม่ให้เดือดร้อน เวลา หนาวก็มีผ้านุ่งห่มเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยก็มียาแก้โรคภัยไข้เจ็บ เวลาหิวก็มีอาหารการบริโภค เวลา อยู่ก็มีที่พักพาอาศัย บ้านมีบ้านพักพาอาศัยปัจจัยสี่ แต่ส่วนอาหารใจอีกต่างหากนา พวกเราโดยมากจะขาดอาหารใจ อาหารกายนะพวกเราก็ได้ ดูได้แลกันอยู่ สรุปแล้วก็คือ พยายามบางคนก็ขาดตกบกพร่องไปบ้างแต่บางคนก็มีฟุ่มเฟือยเหลือเฟือ ในปัจจัยสี่ เครื่องอยู่อาศัยแต่ส่วนอาหารใจเนี่ยนะ ในหลักของพุทธศาสนาท่านเน้นหนักมากถึงจะอาหารกาย ขาดตกบกพร่องแต่อย่าให้ขาดอาหารทางด้านจิตใจ นี่พระกรรมฐานอยู่ในดงป่าดงพงไพรหรือพระสงฆ์เนี่ยนะ ดูสิท่านไม่ได้ทำไร่ทำนาทำรั้วทำสวน ท่านก็พึ่งพาอาศัยจากชาวบ้านการว่าพึ่งพาอาศัยคนอื่น บางครั้งไปบิณฑบาตก็ได้บ้างไม่ได้บ้างบางทีบางครั้งก็เหลือเฟือ ฟุ่มเฟือยมากมายฉันไม่หมด แต่บางวันบางครั้งก็ บิณฑบาตเกือบจะไม่ได้ก็มี นี่แหละ คือ การเป็นอยู่ท่านไม่ให้เน้นหนัก ท่านไม่ได้ให้เป็นทุกข์กับการเป็นอยู่ อิ่มบ้างอดบ้างอดบ้างอิ่มบ้างอันนั้นเป็นเรื่องของธาตุขันธ์ร่างกายแต่ส่วนจิตใจนั้นอย่าให้ขาดตกบกพร่องพระพุทธเจ้าท่าน แนะนำอย่างนั้นท่านสอนอย่างนั้น ถ้าว่าใจของเรา มีความสุขจิตใจของเรามีศีลมีสมาธิมีปัญญาในจิตในใจแล้ว ถึงจะไปอยู่ในป่าดงพงไพรนั้นขาดอาหารการบริโภคขาดตกบกพร่องท่านก็บอกว่า ถ้าใจมี อาหาร เพียงพอคือธรรมะในจิตใจเพียงพอแล้วไปอยู่ณสถานที่ไหนถ้าว่าสุขหนอสุขหนอ ให้แค่ว่าจิตใจไม่หิวไม่โหยไม่กังวลไม่กวาย ให้ไม่ว้าเหวอ้างว้างเงียบเหงาเศร้าซึม ไปอยู่ณสถานที่ใดมีแต่ความสงบร่มเย็นเป็นสุขเพราะทำจิตใจให้อิ่ม ให้พอให้สงบ จิตใจให้นิ่ง นี่แหละ ในหลักของพุทธศาสนาคืออาหารเข้าสู่จิตใจเนี่ยคืออย่างนี้ คือสมาธิปัญญาเนี่ยนะสมาธิคือทำใจให้สงบ กำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกภาวนาพุทโธพุทโธไม่ให้ ใจปุงฟุ้งออกไปข้างนอกสรุปแล้วก็คือให้ใจพักผ่อนนะ พูดง่ายๆนะสรุปลงมาก็คือ เวลาเราทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เวลาช่วงทำการทำงานก็ทำการทำงาน พอทำงานทำการทำงานเสร็จแล้วเราเหนื่อยแล้วก็พักผ่อน คือพักผ่อนร่างกายก็คือการนอนพักผ่อนอริยบท อันนี้ก็คือเป็นความสุขของมนุษย์คือความสุขที่สุดของมนุษย์ก็คือการพักผ่อนนอนหลับสนิทตื่นขึ้นมาก็ แช่มชื่นเบิกบานเพราะเหตุอะไรเพราะเราได้พักร่างกาย แต่ใจของเราล่ะทีนี้ ถ้าใจของเราปุงฟุ้งอยู่ทั้งวี่ทั้งวันมีเรื่องอะไรต้องได้คิดปวดหัวอยู่ทั้งวัน เผลอๆจะเป็นประสาทเอาตาแดงนอนไม่หลับ เพราะขดคิดมากค่ะ อันนี้ปุงฟุ้งซ่านอยู่ตลอดไม่รู้ จะทำยังไงใจของเราจึงจะสงบใจของเราจะไม่คิดนะ แต่ถ้าว่าเราพยายามทำใจให้สงบใจไม่คิดใจให้นิ่งให้ใจอยู่ในอารมณ์เดียว ไม่ปรุงไม่ฟุ้งไม่ซ่านกำหนดลมหายใจเข้าออกก็อยู่กับลมหายใจเข้าออกนั้น พยายามบังคับให้อยู่กับลมหายใจเข้าออกนั้น เมื่อใจของเราอยู่ในอารมณ์เดียวอยู่ในความรู้สึกเดียว ใจของเราก็เข้าสู่ความสงบเมื่อจิตใจสงบแล้วทีนี้นั่นแหละทีนี้ นัตถิสันติปรังสุขขัง ความสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี ร่างกายสงบนั้นอีกส่วนหนึ่งแต่จิตใจสงบนั้นยิ่งกว่าร่างกาย การหลับนอนของเราเสียอีกใจของเราสงบ เพราะฉะนั้นพวกเรา ทุกๆท่านนะศึกษาดูนะหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามีหลายขั้นตอนอย่างที่ว่านี่นะแต่ตามไม่จริงก็ไม่หลายขั้นตอนมีสองขั้นตอน คือกายสงบใจสงบนั่นเองกายสงบก็คือการพักผ่อนนอน แต่ว่าก่อนที่จะพักผ่อนนอน เราก็ มีพร้อมบริบูรณ์ทั้งปัจจัยสี่ซะก่อนนะ อันนี้ก็เหมือนกันนะใจจะสงบได้ก็ต้อง เตรียมพร้อมเรื่องบุญเรื่องกุศลอย่างพวกเราท่านทั้งหลายบำเพ็ญเนี่ยมีทานมีศีลมีภาวนานะ มีทานมีศีลเมื่อมีทานมีศีลเราลำลึกถึงคุณงามความดีของเรา ก็ไม่มีอะไรที่จะขาดตกบกพร่องจากนั้นก็ภาวนาภาวนาจิตใจของเราเข้าสู่ความสงบ เมื่อความสงบ เป็นหนึ่งแล้วทีนี้นะความสุขก็เต็มเปี่ยม จากนั้นเมื่อจิตสงบแล้วยังไม่อยู่เพียงแค่นั้นละทีนี้ พระพุทธเจ้ายังสอนให้เหนือกว่านั้นไปอีก สงบเพียงแต่นอนหลับเฉยๆ เหมือนกับคนนอนหลับนะ นอนหลับนั้นมีความสุขละ ก็ไม่ใช่จะเป็นอย่างนั้น พอตื่นขึ้นมาก็ต้องเสาะแสวงหาความรู้เลยทีนี้ สิ่งไหนที่ความรู้ต้องขนขวายเสาะแสวงหาความรู้ใส่ตัวเองความรู้เนี่ยมันไม่มีที่สิ้นสุดทีนี้ ความรู้ของกายที่เราจะต้องขนขวายในการเป็นอยู่ แต่ความรู้ของทางสมาธิทางด้านปัญญาสัมมาทิฏฐินี่ในหลักของพุทธศาสนาเนี่ย ท่านก็ให้ขนขวายอีกเหมือนกันเมื่อจิตสงบ เป็นหนึ่งแล้วทีนี้ นำมาพิจารณาทางด้านปัญญาเนี่ยวิปัสสนาทีนี้นั่นแหละ ออกมาทางนี้แหละทีนี้พระพุทธเจ้าสอนนะวิปัสสนาปัญญานั่นคืออะไร ให้เห็นตามความเป็นจริงการเป็นอยู่ของพวกเราท่านทั้งหลายเป็นอยู่อย่างไรให้เห็นตามความเป็นจริง เมื่อเห็นตามความเป็นจริงแล้วจิตใจไม่ยึดมั่นถือมั่นจิตใจเบื่อหน่ายคลาย นิพพิทาคือความเบื่อหน่ายคลายจิตใจก็หลุดพ้นจาก กิเลสราคะโทสะโมหะ เป็นอริยะบุคคลตามขั้นตอนขึ้นไปสูงสุดจนถึงพระอรหันต์นะ เพราะนั้นธรรมะธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า มีหลายขั้นตอนนะคณะสัตยาญาติโยมนะศึกษานะ ทุกวิชาอาชีพของพวกเราต้องศึกษาวิชาของพุทธศาสนาวิชาของ พระพุทธเจ้านะคือวิชาสอนทางด้านจิตใจ คือสอนนามธรรม สอนละเอียดนะเพราะจิตใจมันมองไม่เห็น มันไม่เป็นตัวตน แต่มีพลัง คนเรามีพลังเพราะใจของเราเนี่ยบังคับให้กายวิ่งก็ได้ให้กายเดินก็ได้ให้กายพูดก็ได้อย่างหลวงพ่อกำลังพูดอยู่เดี๋ยวนี้ก็คือใจนั่นน่ะ ทางสมองสั่งให้หลวงพ่อ ให้ปากพูดออกมาเนี่ย ให้ปากพูดออกมาให้พวกเราได้ยิน ได้ศึกษาเนี่ย แต่หากว่าหลวงพ่อไม่พูด ออกมาจากทางปากพวกเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหลวงพ่อนึกคิดเรื่องอะไร นี่แหละใจตัวนี้แหละใจที่ตัวเป็นตัวพลังนี่แหละบังคับ ให้ วาจาพูดออกมาหรือปากพูดออกมาให้พวกเราได้ศึกษานี่นะ พระพุทธศาสนาสนใจเรื่องตัวนั้นตัวพลังตัวนั้นตัวที่บังคับคำพูดออกมาให้พูดเป็นคำพูดออกมาเนี่ยนะ ที่ว่าศึกษาธรรมะหรือว่าสมาธิที่จะจับเข้าไปสู่จุดนั้นน่ะคือจุดใจนั่นน่ะ หลักของพุทธศาสนาว่า ท่านให้ความสำคัญจุดนั้นเป็นเรื่องที่ใหญ่มาก มโนปุพังขมาธรรมามโนเศรษฐามโนมายา เรื่องทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่มีใจเป็นหัวหน้า สำเร็จแล้วด้วยใจ ทุกสิ่งทุกอย่างออกมาจากใจทั้งหมดนะเพราะนั้นพวกเราศรัทธาญาติโยมลูกหลานทุกคนนะให้ศึกษา ธรรมะปฏิบัติถ้าเอาชนะตัวเองได้แล้วนั่นแหละ เป็นบรมสุขนะชนะกิเลสในใจของตนเองได้แล้วเป็นบรมสุขนะ แต่ว่าก่อนที่จะชนะได้นะโอ้ ล้มลุกคลุกคลานหลายตั้งเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าจะนอนสู้ไม่ได้นะกินอิ่มสู้ไม่ได้ ต้องสู้ด้วยตามหลักธรรมคำสอนที่พระพุทธเจ้าอดนอนผ่อนอาหาร เร่งความภาคเพียรมีสติสัมปชัญญะ ใช้ปัญญาพิจารณาไข้ควรทบทวนเห็นอนิจจังทุกขัง และก็อนัตตาปล่อยวางไม่ยึดมั่นถือมั่น ต้องเห็นอย่างนั้นจึงจะปล่อยวางจึงจะพ้นทุกข์ได้นะ ตอนนี้ไปรับพรนะท่านอนุโมทนาให้พร